อะโวคาโดที่เมืองไทยค่ะที่จันทบุรี จันทบุรีไม่ได้มีดีแค่เงาะกับทุเรียนแล้วก็มังคุดนะคะ ตอนนี้ก็มีอะโวคาโดด้วยค่ะ จากสวนเพื่อนโบเลยค่ะสวนอรทัยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับโบอีกแล้วค่ะที่ช่องพยาบาลไทยในอเมริกาหรือ Thai Nurse in USA ค่ะ วันนี้เราจะมากันแบบเร็วๆค่ะเนาะ <coughs> ขอโทษทีค่ะ อันนี้มีกล่องหนึ่งมาส่งที่โรงแรมค่ะ จากหน้าซองถึงคนห้องเบอร์สองหกสองค่ะ นี่ มาเป็นกล่องเลยค่ะ เราจะมาเปิดดูกันนะมาจากไหน อันนี้มาจากจันทบุรีค่ะ รู้เลยว่าเป็นของใคร อันนี้มาจากอรทัยค่ะ เพื่อนที่จันทร์ค่ะเนาะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ว่าเขามีของดีอะไรอยู่ในนี้ โอ้ย โต๊ะมันขยับ โอ้ว้าว เยอะมากๆ ดูสิคะ เต็มเลยโอ้ยทำไมลูกใหญ่แบบเนี้ย ที่เมืองนอกก็ยังไม่ใหญ่ขนาดนี้เลยนะ อันนี้เขาก็เพิ่งปลูกไม่นานเนาะ ที่สวนนี้เขาจะมีเยอะแยะเลยค่ะ ถ้าใครสนใจผลไม้สดๆก็ติดต่อทางโบหรือทางเพื่อนโบก็ได้ค่ะเนาะ ผลไม้เขาสดเขาเก็บเองเขาดูแลเองทุกขั้นตอนเลยค่ะ คือสวนนี้นี่โบไปบุกมาแล้ว <laughs> เมื่อคราวที่แล้วที่โบมาที่นี่ค่ะ แต่ดูดิใหญ่ทุกลูกเลยค่ะเนาะ อันนี้ก็ประมาณแบบลูกละเกือบโลอะค่ะ ดูดิโอ้ยทำไมมันใหญ่แบบนี้ อันนี้มีทั้งหมดสามหกเก้าลูก เก้าลูกบอกว่า ตกประมาณ เก้าลูกห้าโลได้มั้ง เหมือนคล้ายๆแบบ สองลูกโลครึ่งอะไรประมาณนี้ค่ะ คือใหญ่มากๆเลยค่ะเนาะ คือโบอ่ะเป็นคนที่ชอบกินอะโวคาโดอยู่แล้ว แต่ทีนี้ไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้ไง ที่นางโชว์ใน Facebook โบก็คิดว่าโอ้โหมันคงไม่ใหญ่ขนาดนั้นแต่สังเกตดิ เกือบเท่าหน้าโบเลยอะลูกเนี้ย คือโบเป็นคนชอบกินอะโวคาโดค่ะ ส่วนใหญ่โบจะกินแบบว่าก่อนออกกำลังกาย คือจะให้ท้องเราไม่ว่างอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็กินก่อนเข้านอนค่ะ ถ้าใครสนใจก็สั่งได้ค่ะสดๆจากสวนเลยค่ะ สวนเพื่อนโบเองค่ะ ลูกใหญ่มากๆ แล้วบอกว่า รู้ว่าจากโบอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะมีลดให้ลด ห้าเปอร์เซ็นต์ เจ้าของสวนก็ยังไม่ได้บอกเลยใช่ไหม โอเคค่ะ เดี๋ยว จะไปลองผ่าดูเนาะ ว่ามันเป็นยังไง คือใหญ่มากอะ คือโบอะ อ่าบอกว่าส่งมาอะไรเงี้ยสักห้าโลเพราะโบจะไปฝาก น้องขิงกับเข็มด้วยอะไรเงี้ยค่ะเนาะที่ภูเก็ตเขาเขาก็ชอบกินเหมือนกัน เดี๋ยวจะลองผ่าดูค่ะ เป็นยังไง ข้างใน ใหญ่จริงหรือใหญ่ไม่จริงเนาะ เดี๋ยวเอาลูกที่แบบสุกแล้วอะ อื้อหือ คือนางบอกว่าพอมาถึงเนี่ยก็สุกเลยอะยังคิดว่าแน่เหรอ แต่ทีนี้ว่าอากาศเมืองไทยเรามันร้อนใช่ไหม เนี่ยค่ะ ใหญ่มากๆ เนี่ย ดูดิ แต่เม็ดใหญ่เหมือนกันนะอรทัย <laughs> แต่แบบเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันค่ะ อืม ใช่ไหม เขาบอกว่าอร่อยนักอร่อยหนาเราต้องลองค่ะ ไม่ลองเราจะไม่รู้เนาะ โบขอปาดข้างล่างแล้วกันคือ นี่ มาชิมกันเลยค่ะ ว่ารสชาติเป็นแบบไหน อืม มันๆค่ะ คนที่ไทยบางทีเขากินกับน้ำผึ้งนะ แต่โบเป็นคนที่ไม่กินกับอะไรเลย โบกินอย่างนี้เลยค่ะ หรือว่ากับสลัด อืม เนื้อจะละเอียดกว่าของเมืองนอกค่ะ นี่ดูดิ จะมีแบบสองสีเหมือนไอ้นี้เลยเนาะ เหมือนเมลอนเลยค่ะ แต่ไม่ใช่อันนี้เป็นอะโวคาโดเนาะ แล้วลูกจะใหญ่มากๆ อืม ส่วนราคาต่อกิโลก็ต้อง ติดต่อแม่ค้าเองเลยค่ะ เห็นไหม อร่อย อืม เยอะมากๆค่ะ เห็นไหม ทั้งใหญ่ทั้งเต็มกล่องเลยค่ะ ประมาณ แปดลูก แปดลูกเก้าลูกเต็มกล่องค่ะ อืม กินแล้วค่ะเนาะ อืม คือเนื้อนุ่มค่ะเนาะ กินง่ายด้วย กินง่ายนิดนึงกว่า อ่า อะโวคาโดของเมืองนอกอีกนะ คือจะมีความละเอียดกว่าตรงที่เนื้อค่ะ แล้วก็เปลือกบาง ลอกง่ายด้วย เนี่ย ทุกคนเห็นแล้วที่ตอนที่โบลอกใช่ไหม ลอกง่ายมากๆค่ะ เปลือกบางมากๆ เห็นไหม อืม อันนี้ก็คือข้อดี เพราะว่าอะโวคาโดมันมีหลายพันธุ์ใช่ไหม แล้วเวลาแบบเมืองนอกอะมันจะมีแบบว่าลูกเล็กๆที่เขาไว้ทำซูชิอะ อันนั้นก็คือจะเป็นแบบเปลือกที่แบบหนา แล้วกร้านมาก อันนี้คือแบบเป็นเหมือนแบบเปลือกแบบผลไม้ อ่า ธรรมดาของบ้านเราเลยอะ อืม รสชาติดีค่ะ ติดต่อได้ค่ะเนาะติดต่อได้ค่ะนี่ อืม ใครสนใจก็บอกโบมานะเดี๋ยวโบติดต่อเพื่อนให้ค่ะ <laughs> ไม่ไม่มีค่าในหน้าค่ะเนาะเนาะดูดิ โอเคค่ะวันนี้ก็แค่นี้ค่ะไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ